ดวงชะตาของท่านที่เกิดปีละกานะคะ ของประจำเดือนมีนาคมนี้เป็นอย่างไรนะคะเราจะใช้ไพ่ทั้งหมดสองชุดในการทำนายนะคะชุดแรกเป็นไพ่ ทาโร่นะคะชุดที่สองเป็นไพ่ พระพิฆเนศนะคะ ค่ะดวงชะตาของท่านที่เกิดปีละกา ประจำเดือนมีนาคมอันนี้อันนี้เราสับไพ่แล้วก็ดึงไพ่ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะชาวปีละกาได้ไพ่ สามดาบ สามดาบ Strength นะคะแล้วก็ The Empress ชาวปีละการะวังความขัดแย้งในหน้าที่การงานในธุรกิจ นะคะชาวปีละกามีโอกาสจะเกิดความขัดแย้ง นะคะในหน้าที่การงานในธุรกิจ นะคะ อาจจะมาจากพวกบริวารนะคะหรือเพื่อนร่วมงาน หรือลูกน้องพนักงานก็ได้นะคะแล้วแต่ว่า จะมาจากทางไหนแต่ส่วนมากน่าจะมาจากทางบุคคลความขัดแย้งให้ระวังเกี่ยวกับบุคคล นะคะ ความขัดแย้งให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องคนให้เยอะนะคะชาวปีละกา ระวังคำพูดคำจาระวังการสื่อสารระวังการแสดงออกพฤติกรรมต่างๆในหน้าที่การงานหรือธุรกิจถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอารมณ์ไม่ดี คุณหงุดหงิดคุณใจร้อนคุณวู่วาม นะคะคุณต้อง ถ้าคุณยิ่งรู้ว่าตัวเอง อารมณ์ร้อนอ่ะคุณต้องสงบต้องนิ่งให้เยอะหายใจลึกๆเข้าไว้นะคะอดทนอดกลั้นเข้าไว้นะคะชาวปีละกานะคะ การที่ คือรู้อยู่ว่าบางครั้งคุณก็อยากปกป้องตัวเองมันเป็นเรื่องปกติที่คนเราต้องอยากปกป้องตัวเองในหน้าที่การงานหรือธุรกิจ แต่ถ้าคุณอารมณ์ร้อนคุณอย่าพูดอะไรเด็ดขาดนะคะ มันจะทำให้ผลกระทบ feedback มันกลับมาหนักกว่าเดิมในเรื่องหน้าที่การงานธุรกิจดังนั้นคุณต้องใจเย็นมีสติมีสมาธิรอบคอบเยือกเย็นให้พอก่อนแล้วคุณค่อยพูดค่อยคุยค่อยเจรจา ทีหลังได้ถ้าเกิดความขัดแย้งตูมตามแล้วคุณไปใส่อารมณ์เลยเนี่ยมันจะมันจะเสียมันจะเป็นผลเสียมากกว่าผลดีนะมันจะพังไม่เป็นท่ามากกว่าที่มันจะไปต่อได้ประมาณนี้นะคะชาวปีละกา ระวังเรื่องความขัดแย้งนะคะหลักๆน่าจะมาจากตัวคุณหรือถ้าไม่ได้มาจากตัวคุณก็มาจากบริวาร แม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่เองก็ระวังคำพูดคำจา ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่พอใจคุณหงุดหงิดนะคะ จากคำพูดคำแนะนำหรือคำตักเตือนจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บริหารเนี่ย ให้คุณนิ่งแล้วก็สงบก่อน อย่าเพิ่งโต้ตอบอะไรเป็นดีที่สุดนะคะ ชาวปีระกานะคะ คุณต้องใช้ความเข้มเข้มแข็งความแข็งแกร่งในตัวคุณในทางที่ถูกต้อง นะคะ ถ้าคุณใช้ความเข้มแข็งความแข็งแกร่งในตัวเองไฟสู้อย่างเดียวฝ่าฟันอย่างเดียวฟาดฟันอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ คุณต้องใช้ความเข้มแข็งในตัวคุณอดทนอดกลั้นสงบและก็เยือกเย็นมีสติมีสมาธิค่อยเจรจาทีหลังได้ มันจะเป็นผลดีกับคุณนะคะ ถ้าเรื่องมันเกิดขึ้นเนี่ยคุณจะไปใส่อารมณ์หรือไปใส่ power เลยเนี่ยเอ่อปีเท่าไหร่ใส่เต็มที่เลยเงี้ยยังยังระงับ ใจชั่งใจก่อนระงับชั่งใจก่อนนะคะ อย่ารีบร้อนอย่าผีผลาม ในเรื่องความขัดแย้งต่างๆ แม้แต่ธุรกิจเหมือนกัน ธุรกิจคุณกำลังติดต่อประสานงานไปได้ด้วยดี มันมีปัญหาอุปสรรค บางสิ่งบางอย่างเข้ามากระทบมันจี๊ดเข้ามาที่จี้ที่จิตใจคุณ ความคิดคุณความรู้สึกอารมณ์คุณเนี่ยคุณจะพล่านขึ้นมาทันทีเลยอารมณ์จะพล่านเดือดขึ้นมาทันทีเลยสงบสงบท่องไว้นะคะ สงบใจเย็นสงบใจเย็นณตอนนี้ถ้ามันเกิด อะไรก็ตามที่มันขึ้นมาแล้วมันกระทบอารมณ์ให้เราเกิดอารมณ์ร้อนวู่วามขาดสติให้คุณท่องไว้ว่าสงบนิ่งใจเย็นสงบนิ่งใจเย็นสงบนิ่งใจเย็นท่องไว้นะคะอย่าให้มันเกิดนะคะ ถ้ามันเกิดเนี่ยมันจะมี feedback ความรุนแรงกลับมาเยอะนะคะคุณอาจจะต้องถึงขั้นสูญเสียหน้าที่การงานนะคะหรือสูญเสียธุรกิจสูญเสียโปรเจกต์โครงการสูญเสียความรับผิดชอบ จากที่คุณจะได้อยู่แล้วล้อมล่อเนี่ยคุณจะได้แล้วอีกนิดเดียวเนี่ย มันมีเรื่องมา กระทบอารมณ์คุณทำให้คุณวู่วามแล้วคุณใส่กลับไปซะเต็มที่อะไรเงี้ยเขาก็อาจจะยกเลิก แคนเซิล ไม่ไปต่ออะไรกับคุณก็ได้นะคะดังนั้นชาวปีระกา จะเดือนมีนาคุณต้องสงบสติอารมณ์ให้มากใจเย็นให้มากนะคะแล้ว แต่ถ้าคุณใช้ความอดทนอดกลั้นนะคะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงถ้าคุณอดทนอดกลั้นนะคะ คือจากที่คุณจะใส่เลยอ่ะต่อหน้าเลยอ่ะคุณรู้สึกอารมณ์เข้ามาจี้มันทำให้อารมณ์คุณเดือดพล่านปุ๊บคุณจะใส่เลยคุณไม่คุณไม่ใส่คุณรอคอยคุณอดทนคุณเงียบคุณสงบได้คุณใจเย็นคุณไม่โต้ตอบใดๆทั้งสิ้นนะคะแล้วคุณก็ตั้งหน้าตั้งตาทำหน้าที่ทำงานของคุณต่อไป นะตัวเนี้ยมันจะเปลี่ยนผันพลิกผันให้คุณเจอในเรื่องดีๆ นะความเจริญรุ่งเรืองความมั่นคงมั่งคั่งแม้แต่กับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บริหารเขาก็จะมองเห็นวุฒิภาวะคุณเขาจะสนับสนุนช่วยเหลือคุณให้คุณ อะไรเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานหรือแม้แต่ธุรกิจก็เหมือนกันนะคะแม้แต่ธุรกิจ มันมีบางสิ่งบางอย่างมากระทบจี้อารมณ์คุณให้เดือดพล่านคุณจะสวนกลับเลยก็ได้แต่คุณไม่เลือกที่จะไม่ทำพอคุณเลือกที่จะไม่ทำนะเขาอาจจะมองว่าเออโอเคคุณไม่คุณไม่โต้ตอบ เขาอาจจะให้คุณมากกว่าเดิมอ่ะเข้าใจไหมคะบางครั้งจ้างโปรเจกต์โครงการเนี่ยอืมแล้วมันมีสิ่งหนึ่งที่ลูกค้าเขาไม่พอใจเขาก็จี้อารมณ์คุณมาทำให้อารมณ์คุณเดือดพล่านขึ้นน่ะช่วงขณะหนึ่งแต่คุณควบคุมตัวเองได้ คุณสงบคุณเยือกเย็นคุณไม่โต้ตอบคุณไม่สวนกับลูกค้านะคะแล้วคุณก็ตั้งหน้าตั้งตาทำไปตามคำติชมแนะนำเขาไป นะคุณก็พยายามอดทนไปพอคุณทำไปปุ๊บลูกค้ารู้สึกอ้าวพอใจอ่ะให้เงินเพิ่มจ้างเพิ่มให้งานเพิ่มให้โปรเจกต์เพิ่มมีรายได้เพิ่มมันจะเปลี่ยนไปแบบเนี้ยนะคะเข้าใจไหมคะมันคือมันช่วงเนี้ยชาวปีระกาเดือนมีนาเนี่ยคือมันพร้อมที่จะพลิกหน้ามือหลังมือได้ตลอดนะถ้าคุณสงบเยือกเย็นใจเย็นอดทนได้นะมันจะพลิกไปในทิศทางที่ดีแต่ถ้าคุณ อารมณ์พล่านเดือดแล้วคุณใส่เลยเนี่ยมันก็จะพลิกกลับไปในทิศทางที่ไม่ดีนะคะชาวปีระกานะ ถ้าคุณใช้ความแข็งแกร่งตัวเองในทางที่ถูกต้องนะคุณจะพบแต่ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตคุณจะพบความมั่นคงมั่งคั่งนะบางคนมีโอกาสได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งขึ้นสู่ตำแหน่งที่ใหญ่โต นะผู้หลักผู้ใหญ่จากเขาที่จากเขามองแค่ว่าเอ้ยคุณทำไม่ได้หรอกคุณไม่สามารถหรอกเขาก็จะมองเห็นความรู้ความสามารถคุณเขาก็มีโอกาสที่จะพิจารณาเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งให้คุณ นะคะไม่ว่างานราชการหรืองานเอกชนเขาก็จะปรับเงินเดือนปรับรายได้ให้คุณเพราะเขาเห็นถึงความสามารถวุฒิภาวะในการจัดการอารมณ์จัดการปัญหาต่างๆของคุณคุณควบคุมและจัดการได้ดีมันจะพลิกมันจะพลิกนะคะชาวปีระกาเนี่ยมีโอกาสพลิกไปในทิศทางที่ไม่ดีวับเลยจากที่จะได้อยู่เนี่ยอาจจะไม่ได้และจากที่จะถ้าคุณสงบสติอารมณ์ได้ มันก็จะได้มากกว่าเดิมประมาณนี้นะคะ ส่วนเรื่องการเงินก็เหมือนกันนะคะชาวปีระการะวัง มีโอกาสถูกหลอกถูกโกงเรื่องการเงินนะ คือถ้าเป็นไปได้การทำสัญญาทำธุรกรรมใดๆเกี่ยวกับเงินเนี่ยเกี่ยวกับที่มีต้องมีค้ำประกันให้เนี่ยชาวปีระกาเลี่ยงไปก่อนนะอย่าค้ำประกัน เรื่องการเงินใดๆให้ใครนะนะคะคุณแล้วก็ถ้ามีเหตุให้ต้องใช้เงินนะ ให้คุณชาวปีระกาทยอยทยอยเอาออกไปอย่าพึ่งทุ่มก้อนอย่าพึ่งทุ่มก้อนบางคนจะโปะหนี้บ้านรถที่ดินหรืออะไรก็ตาม คุณมีเงินก้อนอยู่สามแสนเนี่ยคุณจะปิดเลยอ่ะคุณจะโปะให้มันจบเลยอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะคุณอาจจะปล่อยออกไปทีละแสน ทีละแสนสองแสนก่อน ทีละแสนทยอยไปทีละแสนทีละแสนอย่าพึ่งโปะเลยนะคะเพราะว่าบางครั้งอาจจะมีเหตุให้ต้องเข้ามาใช้เงิน แล้วพอคุณเอาเงินเก็บที่คุณมีอยู่ไปโปะหมดเนี่ยพอมีเหตุการณ์ที่ต้องใช้เงินนะมันจะมันจะทำให้เงินขาดเกิดวิกฤตทางการเงินกับคุณได้ดังนั้น พยายาม คือถ้ามีหนี้สินหรืออะไรก็ตามที่ต้องใช้เงินอะสิ่งที่จำเป็นที่ต้องใช้เงินพยายามให้มันออกไปน้อยที่สุด ออกไปน้อยๆก่อนให้มันเหลือเก็บก่อนนะคะให้มีเงินเก็บไว้กับตัวเองก่อนให้มันมั่นคงก่อนระดับหนึ่งนะคะแล้วค่อยเดือนมีเดือน พอคุณ คือมันจ่ายได้อะมันจ่ายได้แต่อย่าจ่ายเยอะนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้ามันจะเป็นไรมันจะเป็นอย่างไรนะคะคือเดือนมีนาพยายามจะจ่ายออกไปน้อยที่สุด นะคะพอเข้าเดือนเมษานะคะมันถึงจะ คุณหนึ่งถึงจะสามารถจ่ายเงินก้อนใหญ่ได้แล้วก็ระหว่างที่เดือนมีนาเนี่ยมันมีเงินออกไปมันจะมีเงินใหม่เข้ามา เงินใหม่เข้ามาเข้ามาเยอะเข้ามาเยอะนะคะด้วยนะคะเข้ามาเป็นเงินที่มาน่าจะมาจากหน้าที่การงานธุรกิจโปรเจกต์โครงการใดๆของคุณมากกว่าไม่น่ามาจากโชคลาภมาจากน้ำพักน้ำแรงคุณนะเรื่องการเงินนะมันจะมีเงินเข้ามาเข้ามาเยอะแล้วก็คุณค่อนข้างจะคล่องคล่องในการใช้จ่ายหยิบจ่ายหยิบง่ายจ่ายคล่องนะคะเงินไหลเข้ามาตลอดนะคะแต่พยายามอย่าใช้เงินก้อนในการปิดหนี้หรือใช้จ่ายอะไรสักอย่างนะพยายามทยอยอะทยอยจ่ายจะดีที่สุดในช่วงเดือนมีนานะคะเรื่องการเงินแต่การเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ห้ามแต่ห้ามจ่ายเงินก้อนใหญ่ออกไปแค่นั้นนะคะชาว ปีระกาในเดือนมีนาส่วนเรื่องใครจะขยับขยายธุรกิจเป็นโอกาสที่ดีเป็นจังหวะที่ดีแต่ก็ระวังระวังดูสัญญาดูเอกสารอะไรให้รัดกุมให้รัดกุมมันก็จะมีโอกาส เกิดความเข้าใจผิดกันได้เช่นกันนะคะคุยกันให้ชัดเจนเคลียร์ให้ชัดเจนแล้วก็ลงลายลักษณ์อักษรกันให้ชัดเจนเซ็นรับทราบกันทั้งสองฝ่ายนะ ถ้าจะขยายธุรกิจใครจะเปลี่ยนงานใครจะเปลี่ยนงาน เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้นะคะเปลี่ยนได้แต่ แต่การเริ่มต้นในวันในงานใหม่มันค่อนข้างจะเหนื่อยนะเหนื่อยแล้วบางครั้งโดนวางยาด้วย <laughs> ประมาณนี้นะคะถ้าใครจะเปลี่ยนงานนะคุณจะไปเริ่มงานใหม่หรือคุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะไปเริ่มงานใหม่ไปได้แต่ระวังระวังเขาจะวางยาคุณอาจจะมีคนเก่าวางยาคุณไว้ในเรื่องการงาน ถ้าคุณโดนวางยานะคุณต้องรีบแจ้งทางหัวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บริหารทันทีนะ คุณต้องอธิบายเขาเข้าใจทันทีเลยว่าโอ้คุณเจอเหตุการณ์เนี้ยมันก็เลยทำให้งานคุณสะดุดคุณต้องคุยนะไม่ใช่ว่าคุณโดนวางยาแล้วคุณก็เงียบแล้วเก็บงำแล้วแก้ไขปัญหาอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยไม่ไม่แนะนำนะ คือเขาจะมองว่าคุณไม่มีความรู้ความสามารถไม่มีประสิทธิภาพประสิทธิผลในการทำงาน ถ้าคุณไปเริ่มงานใหม่แล้วคุณโดนวางยา นะ คุณต้องคุยทันที คุณต้องแจ้งเขาทันทีว่าโอเค สะดุดเรื่องนี้คนเก่าน่าจะทำไว้ มันก็เลยทำให้งานคุณล่าช้าหรือมันไม่เป็นตามเป้าหมาย หรือไม่เป็นตามที่คาดหวัง คุณต้องแจ้งผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บริหารรับทราบ เขาจะได้อ๋อ เข้าใจแล้ว มันไม่ไม่งานมันไม่ได้เกิดจากคุณ แต่มันเกิดจากคนเก่าที่เขาทำไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะได้เข้าใจปรับความเข้าใจคุณ เขาก็จะมองว่าเออโอเค คุณสามารถคุณจัดการคุณบริหารไป เขาก็จะให้คำแนะนำไป นะคะ ส่วนเรื่องการขยับขยายธุรกิจ ก็ระวังเรื่องเอกสาร รัดกุม พูดคุยกันแล้วต้องจดรายละเอียด ทุกคำเลยยิ่งดี ลงรายละเอียดทุกคำที่ตกลงคุยกันให้ชัดเจนเลย เซ็นรับทราบทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ จะดีที่สุด นะคะ อันนี้ในเรื่องการขยับขยายธุรกิจนะคะ หรือเปลี่ยนงานก็เปลี่ยนได้ขยายก็ขยายได้ แต่ต้องระวังและก็รอบคอบให้มากนะคะ ชาวปีระกา ต่อไปเรามาดูไพ่อ๋อต่อไปเข้าสู่เรื่องความรัก ความรักก็มีเรื่องต้องระวังนะ เจอรักสามเศร้านะ <laughs> นะ คนที่มีคู่หรือแต่งงานแล้วระวังเรื่องเจอรักสามเศร้ามือที่สาม คนที่สามมาแทรก ในสถานการณ์ในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ถ้าคุณเชื่อมั่นและก็เชื่อใจ ถ้าคุณคิดว่าคนของคุณหนักแน่นพอ คุณไม่ต้องกลัว คุณไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น คุณแค่ดูสถานการณ์ไปเอง ไปก่อนในเรื่องความรักนะ สำหรับคนที่มีคู่หรือแต่งงาน ถ้าคุณเชื่อมั่นในคู่ของคุณอ่ะ คุณไม่ต้องทำอะไร คุณปล่อยไป ฝ่ายมือที่สาม คนที่สามเนี่ย เขาจะยอมแพ้แล้วก็ถอยไปเอง แต่ถ้าคุณลงไปไฟท์ไปสู้นะ แล้วคุณ ถ้า ถ้า ถ้าคุณรู้ว่า คนของคุณน่ะ คนของคุณเองก็ทอดสะพานมีใจ คุณก็ควร ถ้ายังไม่แต่งงานจบความสัมพันธ์ซะ จะดีที่สุด ปล่อยเขาไปตามบุญตามกรรมเขาทั้งสองคน คุณไม่ต้องไปยุ่ง ถอนตัวออกมา คุณจะมีความสุขมากที่สุด ถ้ายังไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่แต่งงาน แต่ถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่แต่งงาน มีลูกมีครอบครัว มีแฟนอะไรแล้วเนี่ย คุณคุยให้ชัดเจน ค่ะ สำหรับคนที่นะคะ ที่มี ที่แต่งงานแล้ว คู่ที่แต่งงานแล้วนะ คุณต้องคุยต้องเคลียร์กันให้ชัดเจนนะ คุณต้องถามกันให้ชัดเจนนะว่า เขาอยากไปต่อในความสัมพันธ์ไหม นะคะ เขาจะเลือกคุณจริงหรือเปล่า นะ คุณต้องได้คำตอบนะ คนที่มีคู่แล้วคุณต้องได้คำตอบ ถ้าเขายังทั้งที่ไม่ ถ้าเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ มือที่สามก็ไม่ทิ้ง คุณก็ไม่ทิ้ง คุณต้องตัดสินใจเลือกเองว่าคุณจะ ไปต่อในความสัมพันธ์หรือไม่ นะคุณต้องเลือกเองแต่ถ้าคุณคุยกันแล้วเขายอม เขาไม่ยุ่งเขาหยุดความสัมพันธ์กับมือที่สามเขากลับมาหันใส่ใจดูแลคุณครอบครัวอ่ะโอเคไปต่อในความสัมพันธ์ได้นะคะแต่ถ้า เขายังเลือกและก็ตัดสินใจไม่ได้เนี่ยคุณต้องตัดสินใจคุณต้องเป็นฝ่ายตัดสินใจนะ หรือบางครั้ง ถ้าปากเขาบอกว่าเขาเลือกคุณแต่เขายังไม่ยอมจบกับมือที่สามสักทีเนี่ยคุณควรตัดสินใจในความสัมพันธ์เองไม่ต้องปรึกษาไม่ต้องถามเขาแล้ว นะคะเพราะถือว่าคุยกันแล้วนะ ชาวปีระกา ในเดือนมีนาคุณต้องรักตัวเองให้มากคุณต้องเข้มแข็งให้มากนะคะไม่ว่าเรื่องงานธุรกิจ นะคะหรือความรักหรือใดๆก็ตามนะคุณต้องเข้มแข็งให้มากคุณต้องพึ่งตัวเองเป็นหลักนะคะชาวปีระกาในเดือนมีนานะคะถ้าคุณเลือกที่จะโอเค ฉัน รู้แล้วดูแล้วเขาไม่ไม่ไม่เลิกกับมือที่สามสักที นะคะคุณก็อาจจะเป็นฝ่ายตัดสินใจว่าจบซะความสัมพันธ์ปล่อยให้เขาคุณกับปล่อยให้เขาคนนั้นกับคนนั้นเขาไปกันไปตามเวรตามกรรมเขาไม่ต้องไปยุ่ง เราถอยเราดีดตัวออกมาเรามาสร้างความสุขหาความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะเรามาพึ่งตัวเองเป็นหลักนะคะ แต่ก็มีมีนะคะบางคนที่อยู่ในสถานการณ์ที่ เขาเป็นฝ่ายเลี้ยงดูดูแลเราทุกเรื่อง นะถ้าถ้าสักวันหนึ่งเราขาดเขาไปนะไม่มีเขาอยู่ในชีวิตเนี่ย คุณจะอยู่ได้ไหม ถ้ายิ่งคุณมีลูกด้วยเนี่ยลูกสองลูกหนึ่งนี่ยังพอได้นะพอไหวนะทำงานเลี้ยงลูกคนเดียวลูกสองลูกสามนี่คุณลำบากนะ นะคุณก็ค่อนข้างลำบากดังนั้นคุณต้องคิดพิจารณาเลือกแล้วก็ตัดสินใจดีไตร่ตรองดีๆพยายามมีสติมีสมาธิอย่า อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ นะคะมองถึงอนาคตอนาคตคุณจะอยู่อย่างไรสมมติยิ่งถ้าคุณมีลูกเนี่ยคุณจะอยู่อย่างไรคุณจะทำงานอะไรคุณจะเลี้ยงลูกอย่างไรคุณต้องคิดพิจารณาให้ดีก่อน นะคะหรือแม้กระทั่งอ่ะถ้าเป็นไปได้เขาพอมีเงินคุณก็ต้องเรียกร้องค่าเลี้ยงดูจากเขา แนะนำช่วงแรกเป็นเงินก้อนก่อนต่อไปค่อยเป็นรายเดือน นะปีแรกเนี่ยขอเขาเป็นเงินก้อนเลย นะคะคุณขอเป็นเงินก้อนเลยถ้าคุณตัดสินใจที่จะเลี้ยงลูกเองไม่ยุ่งกับเขาอะไรอย่างเงี้ย นะคะคุณเอาปีแรกเงินก้อนปีที่สองเป็นต้นไปค่อยเขาจ่ายรายเดือน นั่นแหละเพราะว่าเขามีโอกาสไม่จ่ายนะ <laughs> คือเขาก็มีโอกาสเบี้ยวเหมือนกันเบี้ยวไม่จ่ายเหมือนกันก็รู้อยู่คือผู้ชายอ่ะ ไม่ว่าผู้หญิงก็ตามนะไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ผู้ชายก็ตามส่วนมากผู้ชายนะส่วนมากผู้ชายจะจะไม่ค่อยรับผิดชอบ พอเขามีครอบครัวใหม่เขาก็จะ ที่หย่าร้างกันไปลูกอะไรเงี้ยน้อยอะที่น้อยที่ผู้ชายจะมีความรับผิดชอบมารับผิดชอบลูกกับอดีตภรรยาน้อยมาก ส่วนมากแรกๆเท่านั้นหลังจากนั้นพอมีครอบครัวใหม่แล้วก็ไม่ส่งเสียไม่ดูแลแล้วอะไรเงี้ยคุณต้องวางแผนเพื่ออนาคตสำหรับตัวคุณและก็ลูกให้ดีๆตัดสินใจในเลือกในสิ่งที่ถูกต้อง นะสิ่งที่คุณคิดว่าคุณจัดการสามารถทำได้คุณเลือกสิ่งนั้น นะคะอย่าอย่า ถ้ายิ่งใครอะนะคะถ้าใครที่แบบโดยเฉพาะผู้หญิงนะถ้าใครที่ต้องพึ่งเขาเนี่ยพึ่งเขาสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการใช้ชีวิตเนี่ย คุณจะลำบากมาก คุณจะลำบากมากนะดังนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าอ่าโอเค คุณจะหย่ากับเขาคุณมีลูกคุณต้องเร่งหางานทำหรือหารายได้ค้าขายหรือทำอะไรสักอย่างแล้ว เพื่อให้ตัวเองมีรายได้พอมีรายได้แล้วก็ดีดออกมาเลยดีดตัวออกมาเลยไม่ต้องไปยุ่งปล่อยเขาไปยอมเซ็นใบหย่าโดยดีเลยอะไรอย่างเงี้ยจะดีกว่าวางแผนเพื่ออนาคตไว้ก่อนแล้วค่อยตัดสินใจที่จะเลิกลาหรือหย่าร้างหรือจบความสัมพันธ์กับเขานะถ้าคุณเป็นผู้หญิงส่วนคุณเป็นผู้ชายก็เหมือนกัน นะคะถ้าเขาเป็นฝ่ายเลือกที่จะไป นะผู้หญิงถ้าผู้หญิงเป็นฝ่ายที่จะเลือกไปในความสัมพันธ์ คุณก็ต้องเข้มแข็งกลับมารักตัวเองมีความสุขด้วยตัวเอง นะคะอันนี้สำหรับคู่ที่ มีปัญหาและก็ระวังนะคะ ระวังระวังคนที่คบกันเป็นแฟนหรือแต่งงานเนี่ยมีโอกาสที่คุณผู้หญิงอ่ะผู้หญิงจะตั้งครรภ์นะถ้าคุณเป็นผู้ชายมีโอกาส ภรรยาหรือคู่ของคุณเนี่ยแฟนของคุณมีโอกาสตั้งครรภ์ถ้าคุณยังไม่ต้องการนะหาวิธีป้องกันหาวิธีป้องกันนะคะหาวิธีป้องกันถ้ายังไม่พร้อมที่จะมีลูก นะคะ มีโอกาสนะแล้วการที่มันมีลูกขึ้นมาแล้วฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ซื่อสัตย์ปัญหามันจะ หนัก <laughs> หนักเลยในเรื่องความรักมันจะ ชุลมุนยุ่งเหยิงกันไปหมดมันจะพัวพันกันไปหมดนะมันจะไม่มีฝ่ายใดมีความสุขเลยนะดังนั้น ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะชาวปีระกาคุณต้องรู้จักรักตัวเองให้เป็นหาความสุขด้วยตัวเองให้ได้สร้างความสุขด้วยตัวเองให้ได้มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ให้ได้ถ้าคุณรู้สึกว่าจังหวะนี้คนโสดก็ด้วยเช่นกันนะจังหวะนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าจังหวะนี้ความรักมันยังไม่ใช่ให้คุณออกมารักตัวเองหาความสุขมีความสุขด้วยตัวเองมุ่งเน้นที่งานกับธุรกิจการเงินไว้ก่อน เรื่องความรักถ้าคนโสดพักได้พักไปก่อนมีโอกาสถูกหลอก มีโอกาสที่คุณจะไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่เขามีเจ้าของ นะคะระวังนะถ้าช่วงนี้ความรักมันยังเป็นไปไม่ได้ให้คุณหันกลับมารักตัวเองนะคนโสดชาวปีระกานะคะถ้าความรัก คุณต้องมั่นใจด้วยนะว่าเขาโสดจริงนะค่อยไปต่อในความสัมพันธ์นะถ้าเขาไม่โสดจริงอย่าไปนะจบซะก่อนที่มันจะถลำไปมากกว่านี้นะคะอันนี้สำหรับเรื่องความรัก ต่อไปเรามาดูไพ่พระพิฆเนศ ไพ่พระพิฆเนศจะแนะนำอะไรเพิ่มเติม ในชาวปีระกานะคะ ไพ่พิฆเนศได้ decision นะคะการตัดสินใจ แล้วก็ splendor นะคะ คือ สิ่งใดๆก็ตามสิ่งใดๆก็ตามที่คุณทำอยู่ ปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆคุณเหมือนคุณคุณรู้แล้วว่าคุณตัดสินใจที่จะทำอะไร ให้คุณเชื่อมั่นในการตัดสินใจของตัวเองนั้น นะเชื่อมั่นแต่อย่าใช้อารมณ์นะ <laughs> บอกไว้ก่อนแค่ว่าอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจให้ใช้สติสมาธิความสงบความเยือกเย็นคิดใคร่ครวญพิจารณาดีแล้วคุณกลั่นกรองจนกลายกลายเป็นผลสรุปที่คุณจะตัดสินใจเลือกคุณเชื่อมั่นในการตัดสินใจของตัวเอง การตัดสินใจครั้งนี้มันจะเปลี่ยนแปลงนำพาชีวิตคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่า นะไพ่พระพิฆเนศบอก การเปลี่ยนแปลงการมันจะนำพาไปพบเจอสิ่งที่สเปน Splendor เนี่ยคือมันจะ มันจะเป็นไพ่ที่สอดคล้องกับ The Empress ความเจริญรุ่งเรืองสุขสมบูรณ์นะคะส่วน ไพ่ Decision เนี่ยมันจะสอดคล้องกับไพ่สามดาบ <laughs> นะมันจะมันจะไพ่มันจะค่อนข้างขึ้นมาสอดคล้อง นะคะดังนั้น การตัดสินใจครั้งนี้มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้คุณพบแต่ความเจริญรุ่งเรืองพบสิ่งที่ดีพบโอกาสที่ดีพบอะไรใหม่ๆและก็ดีกว่าเดิมแน่นอนนะคุณชีวิตความเป็นอยู่คุณจะดีขึ้น นะในการตัดสินใจครั้งนี้การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ของคุณนะคะจงเชื่อมั่น ในการตัดสินใจของตัวเองนะคะไพ่พระพิฆเนศขึ้นมาว่าการตัดสินใจของคุณจะนำพาไปพบสิ่งที่ดีกว่าแน่นอน นะคะประมาณนี้อ่ะคลิปนี้อย่าลืมชาวปีระกานะคะถ้าคุณรู้สึกว่าจิตใจคุณไม่สงบไม่เยือกเย็นคุณร้อนคุณวู่วามคุณ ร้อนรุ่มอ่ะมัน อารมณ์มันเหมือนจะเดือดพล่านตลอดหรือวิตกกังวลหวาดกลัวหวาดระแวงคุณต้องฝึกทำสมาธิฝึกฟังธรรมะฝึกการปล่อยวาง นะคะจิตใจคุณจะสงบแล้วก็เยือกเย็นแล้วก็จะมีความสุข คุณจะมีสติมีสมาธิในการจัดการแก้ไขปัญหาอุปสรรคได้ดีกว่าการใช้ อารมณ์นะคะ ชาวปีระกา คลิปนี้อย่าลืมหมั่นทำบุญรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธิด้วยนะคะ ชาวปีระกาทุกท่าน ถ้าใครเจอปัญหาอุปสรรคเยอะ เร่งทำบุญทำกรรมดี <laughs> ให้มากนะคะ สวดมนต์แผ่เมตตานะคะทำสมาธิอะไรเงี้ยเยอะๆนะคะทำเป็นประจำสม่ำเสมอ คลิปนี้ขอให้ชาวปีระกาทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ